หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ความสัมพันธ์ของพลังงานทรัพยากรธรรมชาติ จุดประสงค์การเรียนรู้บทที่ 3 เรื่อง ความสัมพันธ์ของพลังงาน ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม 1. ระบุกฎของธรรมชาติ และความหมายของระบบนิเวศได้ 2. อธิบายกฎของพลังงาน กระบวนการ พลังงานในสิ่งมีชีวิต และการใช้พลังงานในระบบนิเวศได้ 3. วิเคราะห์ความสำคัญของพลังงานที่มีต่อระบบนิเวศได้ 4. สำรวจระบบนิเวศ และบันทึกการส่งผ่านพลังงานในระบบนิเวศได้ 5. มีการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้สำเร็จการศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ที่ครูสามารถสังเกตได้ขณะทำการสอนในเรื่อง สมรรถนะรายวิชา 1. แสดงความรู้เกี่ยวกับพลังงาน ทรัพยากร และสิ่งแวดล้อม หลักการและวิธีการป้องกันแก้ไขปัญหา และอนุรักษ์พลังงาน ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม 2. วิเคราะห์สภาพปัญหา และผลกระทบที่เกิดจากการใช้พลังงาน ทรัพยากร และสิ่งแวดล้อม 3. วางแผนป้องกันแก้ไขปัญหา และผลกระทบที่เกิดจากการใช้พลังงาน ทรัพยากร และสิ่งแวดล้อมในงานอาชีพ 4. วางแผนการอนุรักษ์พลังงาน ทรัพยากร และสิ่งแวดล้อมในงานอาชีพ ธรรมชาติของสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นพืชสัตว์หรือมนุษย์ล้วนมีบทบาทหน้าที่แตกต่างกันไป และต้องอาศัยพึ่งพาซึ่งกันและกัน สิ่งมีชีวิตทุกชนิดเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งแวดล้อมมีบทบาทหน้าที่ต่อสภาพแวดล้อมแตกต่างกันออกไป และในที่สุดสิ่งมีชีวิตทุกชนิดก็จะต้องกลับคืนสู่สภาพแวดล้อม เพื่อให้พืชนำมาใช้อีกต่อไป กฎของธรรมชาติ สิ่งมีชีวิตที่ดำรงชีวิตอยู่ในโลกนี้ จะต้องอาศัยธาตุชนิดต่างๆ มาประกอบกัน โดยมีพลังงานก่อให้เกิดการเคลื่อนไหว หรือปฏิกิริยาต่างๆ ขึ้นการที่เราสามารถเคลื่อนไหวแขนขา หรือส่วนต่างๆ ของร่างกายได้ ก็เพราะอาศัยพลังงานที่ร่างกายได้รับจากอาหารและร่างกายสามารถเจริญเติบโตได้ ก็เพราะได้รับธาตุอาหารที่ต้องการจากอาหารน้ำและอากาศสิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้ล้วนต้องอยู่ภายใต้กฎของธรรมชาติดังนี้ กฎของธรรมชาติ 1. พลังงานได้จากธรรมชาติเท่านั้น 2. สารอาหารได้จากธรรมชาติเท่านั้น การดำรงชีวิตของมนุษย์ต้องอาศัยพลังงาน และธาตุอาหารจากธรรมชาติอยู่ตลอดไป ดังนั้นธรรมชาติจึงเป็นแหล่งที่ให้ปัจจัยที่สำคัญที่สุดของสิ่งมีชีวิตทุกชนิด และธรรมชาติก็มีการควบคุมการเปลี่ยนแปลงไปตามระบบของธรรมชาติ ซึ่งเราเรียกว่าระบบนิเวศ Ecosystem ระบบนิเวศสิ่งต่างๆ ที่มีอยู่ในโลก จึงต้องมีการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันเรียกว่าระบบนิเวศ หมายถึง ระบบที่มีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันระหว่างสิ่งมีชีวิตด้วยกัน และระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตในแหล่งที่อยู่ ซึ่งทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนสสารและพลังงานเป็นวัฏจักรอาจสรุปความหมายของระบบนิเวศได้ดังนี้ ระบบนิเวศ เท่ากับกลุ่มสิ่งมีชีวิต บวกแหล่งที่อยู่ ประเภทของระบบนิเวศ สิ่งต่างๆที่มีอยู่ในโลก จึงต้องมีการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันเรียกว่าระบบนิเวศ หมายถึง ระบบที่มีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันระหว่างสิ่งมีชีวิตด้วยกัน และระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตในแหล่งที่อยู่ ซึ่งทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนสสารและพลังงานเป็นวัฏจักรอาจสรุปความหมายของระบบนิเวศได้ดังนี้ 1. ระบบนิเวศบก 1.1 ระบบนิเวศป่าไม้ 1.2 ระบบนิเวศทะเลทราย 1.3 ระบบนิเวศทุ่งน้ำแข็ง 2 ระบบนิเวศน้ำ 2.1 ระบบนิเวศน้ำจืด 2.2 ระบบนิเวศน้ำกร่อย 2.3 ระบบนิเวศน้ำทะเล องค์ประกอบของระบบนิเวศ 1. สิ่งไม่มีชีวิต Abiotic components 1.1 พลังงาน 1.2 องค์ประกอบทางกายภาพ 1.3 องค์ประกอบทางเคมี 2. สิ่งมีชีวิต Biotic components 2.1 ผู้ผลิต producer 2.2 ผู้บริโภค consumer 2.3 ผู้ย่อยสลาย decomposer ภาพความสัมพันธ์ระหว่างผู้ผลิต ผู้บริโภค และผู้ย่อยสลาย กฎของพลังงาน การเปลี่ยนแปลงพลังงานในลักษณะต่างๆ จะเป็นไปตามกฎของพลังงาน หรือที่เรียกว่ากฎของอุณหพลศาสตร์ดังนี้ 1. กฎแห่งการอนุรักษ์พลังงาน 2. กฎแห่งการสูญเสียพลังงาน กระบวนการพลังงานในสิ่งมีชีวิต 1. กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง 2. กระบวนการหายใจ ภาพความสัมพันธ์ของการแสงและการหายใจ การสังเคราะห์ด้วยแสง ออกซิเจน การหายใจ คาร์บอนไดออกไซด์ การใช้พลังงานในระบบนิเวศ ในทางนิเวศวิทยาเรียกพืช ซึ่งเป็นผู้ผลิตอาหารขั้นต้นให้กับระบบนิเวศว่าเป็นผู้รับส่งพลังงานขั้นที่ 1 พวกสัตว์ที่กินพืชเป็นอาหารเป็นผู้รับส่งพลังงานขั้นที่ 2 และพวกที่กินสัตว์เป็นอาหารเป็นผู้รับส่งพลังงานขั้นที่ 3 ดังนั้น ระดับการรับส่งพลังงานก็คือ ขั้นในการรับพลังงานจากดวงอาทิตย์ที่เกิดจากการรับเอาอาหารต่อๆกันไปของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศนั่นเอง แต่อย่างไรก็ตาม การนับระดับการรับส่งพลังงานนั้น จะต้องพิจารณาว่าพลังงานถูกส่งผ่านไปในสิ่งมีชีวิตอย่างไรมาประกอบด้วย การใช้พลังงานในระบบนิเวศ ในทางนิเวศวิทยาเรียกพืช ซึ่งเป็นผู้ผลิตอาหารขั้นต้นให้กับระบบนิเวศว่าเป็นผู้รับส่งพลังงานขั้นที่ 1 พวกสัตว์ที่กินพืชเป็นอาหารเป็นผู้รับส่งพลังงานขั้นที่ 2 และพวกที่กินสัตว์เป็นอาหารเป็นผู้รับส่งพลังงานขั้นที่ 3 ดังนั้น ระดับการรับส่งพลังงานก็คือ ขั้นในการรับพลังงานจากดวงอาทิตย์ที่เกิดจากการรับเอาอาหารต่อๆกันไปของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศนั่นเอง แต่อย่างไรก็ตาม การนับระดับการรับส่งพลังงานนั้น จะต้องพิจารณาว่าพลังงานถูกส่งผ่านไปในสิ่งมีชีวิตอย่างไรมาประกอบด้วย ประสิทธิภาพของระบบนิเวศจากกฎของพลังงานที่ว่าพลังงานย่อมสูญเสียไปในระหว่างการเปลี่ยนแปลงพลังงาน ถ้านำมาอธิบายถึงการรับส่งพลังงานในระดับต่างๆ จะพบว่าพลังงานอาหารเพียง10%ของพลังงานทั้งหมดที่มีอยู่ในระดับหนึ่งเท่านั้นจะนั่นคือประมาณ90%ของพลังงานในอาหารจะสูญไปในรูปของความร้อนให้แก่สิ่งแวดล้อม ภาพพีระมิดแสดงประสิทธิภาพของการรับส่งพลังงานที่นำไปใช้ประโยชน์ในระบบนิเวศ ผู้บริโภคขั้นที่ 3 ผู้บริโภคขั้นที่ 2 ผู้บริโภคขั้นที่ 1 ผู้ผลิตคือพืช ความสำคัญของพลังงานต่อระบบนิเวศ 1. สิ่งมีชีวิตเริ่มต้นขึ้นด้วยการเริ่มมีแสงจากดวงอาทิตย์ 2. สารประกอบที่เป็นอาหาร หรืออินทรียวัตถุทุกชนิดเกิดขึ้นได้เนื่องจากมีแสงจากดวงอาทิตย์ และมีพืชสีเขียว 3. ถ้าห่วงโซ่อาหาร หรือระดับการส่งถ่ายพลังงานในระบบนิเวศ มีระดับน้อยลงเท่าไรพลังงานที่ใช้ในระบบนิเวศก็จะสูญหายและลดน้อยลงได้เท่านั้น 4. พลังงานแสงจากดวงอาทิตย์ที่ส่งไปถึงพืชนั้น จะถูกพืชนำไปใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเพียงร้อยละ 0.2 เท่านั้น นั่นคือร้อยละ 99.8 ของพลังงานจากดวงอาทิตย์ที่ส่งมายังพืชจะสูญหายไป 5. พลังงานแสงจากดวงอาทิตย์ที่พืชนำไปใช้เปลี่ยนเป็นพลังงานเคมี จะมีปริมาณมากกว่าพลังงานจากน้ำมัน และพลังงานจากนิวเคลียร์ที่มนุษย์ใช้อยู่บนพื้นโลกถึง 400 เท่าในเวลา 1 ปี สรุปเรื่องความสัมพันธ์ของพลังงาน ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม สิ่งมีชีวิตทุกชนิดเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งแวดล้อมมีบทบาทหน้าที่แตกต่างกันไป ทั้งเป็นผู้ผลิตผู้บริโภค และผู้ย่อยสลายความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งแวดล้อมอยู่ภายใต้กฎของธรรมชาติที่ว่า พลังงาน และสารอาหารได้จากธรรมชาติเท่านั้น การดำรงชีวิตของมนุษย์ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันระหว่างสิ่งมีชีวิต และสิ่งที่ไม่มีชีวิต ซึ่งเรียกว่าระบบนิเวศ ระบบนิเวศแบ่งเป็น 2 ประเภทคือ ระบบนิเวศทางบกและระบบนิเวศในน้ำ องค์ประกอบของระบบนิเวศได้แก่ สิ่งมีชีวิต และสิ่งไม่มีชีวิตการเปลี่ยนแปลงพลังงานในระบบนิเวศ เป็นไปตามกฎแห่งการอนุรักษ์พลังงาน และกฎแห่งการสูญเสียพลังงาน กระบวนการพลังงานในระบบนิเวศประกอบด้วย กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง และกระบวนการหายใจ การรับส่งพลังงานในระบบนิเวศมี 3 ระดับ โดยมีพืชเป็นผู้รับส่งพลังงานขั้นที่ 1 สัตว์กินพืชเป็นผู้รับส่งพลังงานขั้นที่ 2 และพวกที่กินสัตว์เป็นผู้รับส่งพลังงานขั้นที่ 3 ในการเปลี่ยนแปลงพลังงานแต่ละขั้นนั้น จะมีการสูญเสียพลังงานไปส่วนหนึ่งด้วย